Hello my lovely student. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh นะสลามนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองที่น่ารักทุกๆคนนะครับคุณครูก็ต้องขออภัยกับความผิดพลาดของคุณครูด้วยนะครับ เดี๋ยวว่างๆคุณครูจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ให้นักเรียน Open your book page 30 นะครับ หน้า 30 นะครับ Unit 2 เปิดหนังสือหน้า 30 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องวันนะฮะ วันใน 1 สัปดาห์มี 7 วันนะฮะ Day of the week นะฮะภาษาอังกฤษเขาออกเสียงยังไง แล้วก็เดี๋ยวคุณครูมีคลิปสอนนะครับ แต่ว่าหลังจากนักเรียนเรียนจบแล้วให้นักเรียนท่องจำนะครับ แล้วก็เขียนอัดคลิปเขียนมาให้คุณครูดูนะครับ แค่นั้นเองง่ายๆนะครับสำหรับตอนนี้ขอให้นักเรียนไปดูคลิปนะวิธีการท่องจำก่อนนะครับ ท่องทีละตัวนะครับแล้วก็พยายามท่องซ้ำไปซ้ำมานะครับ มันจะได้จำแล้วก็อัดวิดีโอส่งมาให้คุณครูด้วย
SUNDAY MONDAY TUESDAY FRIDAY SATURDAY
7 days of the weeks. Sunday วันอาทิตย์ SUNDAY Sunday วันอาทิตย์ ต่อไป The next Monday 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 วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร T U E S D A Y Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธ The next ต่อไป Thursday T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดี Friday วันศุกร์ F R I D A Y Fridays วันศุกร์ Saturday วันเสาร์ S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์ Let's receive them together นะ ทุกทวนพร้อมๆกันนะครับ โอเค ไปเลย Sunday วันอาทิตย์ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัสบดี Friday วันศุกร์ Saturday วันเสาร์
Day. Day.
วัน หนึ่งสัปดาห์ มี7 วัน
Let's go. Sunday. Sunday.
วันอาทิตย์
Monday, Monday.
วันจันทร์
Tuesday, Tuesday.
วันอังคาร
Wednesday, Wednesday.
วันพุธ
Thursday, Thursday.
วันพฤหัสบดี
Friday, Friday.
วันศุกร์
Saturday, Saturday.
วันเสาร์
Sunday.
วันอาทิตย์
Monday.
วันจันทร์
Tuesday.
วันอังคาร
Wednesday.
วันพุธ
Thursday.
วันพฤหัสบดี
Friday.
วันศุกร์
Saturday.
วันเสาร์